เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
น่าใช้มากนะครับ วันนี้เรามารีวิว สาม คันนะครับ เป็นรถยอดนิยมอีก อีก คันหนึ่งเลยอีกอีกยี่ห้อหนึ่งเลยนะฮะที่ใครๆหลายๆคนก็อยากซื้ออยากอยากได้นะครับ สอบถามมากันเยอะนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Pajero ตัวนี้เป็นตัวท็อปทั้ง สาม คันเลยครับ สองจุดสี่ จี ที นะครับ แตกต่างกันที่ปีนะครับ แตกต่างกันว่า ราคานะครับ มีทั้งปี สิบห้า มีทั้งปี สิบแปด Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้เลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล คันต่อมานะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลนะครับ สีเอ่อออกสีเทานกพิราบนะฮะ สีเทานกพิราบนะครับ ส่วนคันนี้สีดำนะครับ สีดำนะฮะ เป็น สีที่น่าซื้อมากนะครับ สีเงาวับเลยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกัน เลขไมล์แค่แสนกิโลเหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนกับสีคันนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกทีละคัน เอาคันแรกเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ครับกับ Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ จี ที นะครับ เลขไมล์แค่แสนกิโลนะฮะ หนึ่งแสนกิโลนะครับ ราคาพิเศษนะครับ วันนี้ที่จริงพี่ชิริตั้งไว้ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ วันนี้ลดไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับ เหลือแค่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ได้ปี สิบแปด ได้ไมล์แค่แสนกิโลนะครับ เป็นตัวท็อปแล้วนะครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ รอบคันเลยนะฮะกับเจ้า Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์แค่แสนกิโลเท่านั้นเองนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ไมเวกแล้วนะครับ ตัวคลีนดีเซลนะครับ รถสวยมาก นะฮะ คันนี้ทะเบียนสวยนะครับ สี่ห้าสอง เล่นหวยง่ายนะ ดูเลยฮะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ สมบูรณ์แบบทุกการใช้งานนะครับ รถสวยครับ รถคันนี้เดิมๆเลยนะฮะ น็อตเดิร์ไม่มีแกะเลยนะครับ เอาดูเลยฮะ ส่องกันไปเลยฮะ ได้สีดำด้วยนะครับ ได้สีดำด้วยนะครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห นี่ฮะ เดี๋ยวพับเบาะให้นิดนึงนะครับ ข้างหลังนะครับ นี่นะครับ พับเรียบลงไปได้นะครับ อันนี้ต้องตัวต้องไงตรงนี้นะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูว่าพับเรียบได้นะครับ ภายในกว้างมากนะครับ ปาเจโร่เขา ห้องโดยสารเขากว้างอยู่แล้วนะครับ อ่า ส่องไปเลยครับ ทุกแพลตฟอร์มครับ ปาเจโร่ สองจุดสี่ จี ที นะครับ รถคันนี้สวยกิ๊บเลยนะฮะ พัดตรงพลาสติกตรงบังแดดก็ยังไม่เคยถอดเลยนะฮะ เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเองนะฮะ หนึ่งแสนสองพัน กิโลนะฮะ ตัวท็อปด้วยนะครับ เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับ คันนี้ลูกเล่นเยอะนะฮะมี paddle shift ด้วยนะครับ ปุ่มแป้นสวยงามมากนะครับ ลูกเล่นเยอะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ อืม แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เย็นมากนะฮะจริงๆก็ไม่อยากจะออกจากห้องนี้เลยนะฮะโอ้โหรถคันนี้สวยจริงๆนะครับคันนี้ ได้ใหญ่นะฮะได้ปาจิโร่อึกถึกทนได้ตัวท็อปนะฮะ ป้ายแดง ได้แบงประมาณล้านสามเลยนะครับวันนี้นะครับพี่ชลิตทำราคามาเหลือแค่หกแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับจากที่พี่ชลิตตั้งไว้เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับลดไปเลยครับหนึ่งแสนเหลือแค่หกแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับได้แม็กด้วยนะครับ ได้แม็กด้วยนะครับเอาไปใช้กันยาวๆเลยนะครับ อ่านะครับเพื่อให้ ทางทีมงานนะครับได้ส่องนะฮะทุกซอกทุกรูนะฮะจะได้ไม่ร้อนนะฮะน็อตเนิร์ดไม่เคยขันเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์นี่แห้งๆเลยนะครับเป็นเครื่องไมเวกแล้วนะครับ เป็นตัว Common Rail ดี ไอ ดี นะครับขับสนุกนะฮะและเป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานนะฮะเป็นดีเซลดูแลง่ายซ่อมง่ายนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับได้ปีสิบแปดได้ไมล์แค่ หนึ่งแสนสองพัน กว่ากิโลเองนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ สีดำคันงามคันนี้นะครับ สนใจนะครับติดต่อกับเจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ นะครับคันต่อมาเลยฮะคันกลางนะครับคันนี้เป็นสี เทานกพิราบนะครับไมล์หนึ่งแสน กิโลเหมือนกันเลยนะฮะหนึ่งแสนกิโลเหมือนกันเลยนะครับทะเบียนสวยด้วยครับห้าหกเจ็ดเจ็ดนะครับ คันนี้ตัวเดียวกันครับเป็น สองจุดสี่ จี ที เลขไมล์หนึ่งแสนกิโลเหมือนกันหนึ่งแสนกิโลเหมือนกันเอาขายเท่ากันไปเลยนะฮะขายเท่ากันเลยนะครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่าคันนี้นะฮะได้เป็นตัวตัวท็อปเหมือนกับคันสีดำแต่คันนี้เป็นสีเทานกพิราบนะครับ จะแล้วแต่ความชื่นชอบของลูกค้าเลยนะครับว่าชอบแบบไหนเท่าปีสิบแปดเหมือนกันนะครับตัวท็อปเหมือนกันนะครับรอบคันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปาจิโร่นะครับ <coughs> Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนกิโลเหมือนกันเลยนะฮะขายเท่ากับคันดำไปเลยครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวซื้อสดไม่เสียบัตร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทั้งสิ้นนะคันนี้มีเอ่อ เขาเรียกนะ ผมผม สาม ดี นะฮะติดมาด้วยนะครับ นะเวลาไว้คงไว้ของนะครับก็กันน้ำกันเลอะได้นะครับ ส่องกันเลยฮะทุกแพลตฟอร์มส่องไปเลยครับ นี่ รถคันนี้ขับดีโคตรๆเลยนะปาเจโร่ขับดีทุกคันเลยนะฮะสามคันนี้ เลขไมล์หนึ่งแสนเหมือนกันนะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพันกว่ากิโลนะฮะหนึ่งแสนห้าพันกิโลไมล์พอกันเลยนะครับเอาราคาเท่ากันไปเลยนะครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับดูเลยฮะรถคันนี้มีจอ Android มาให้ด้วยครับลูกค้าติดเพิ่มมานะฮะ แล้วก็เป็นแอร์ออโต้เหมือนกันนะครับ คันนี้ลูกเล่นก็จะแพรวๆเหมือนกับคันสีดำครับเพราะมันเป็นตัวเดียวกันเลยนะฮะแต่คันนี้ก็แล้วแต่ชอบครับชอบสีเทานกพิราบหรือชอบสีดำนะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับข้างหลังสวยงามมากๆใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับเจ้าปาเจโร่คันนี้นะครับ แอร์เย็นอีกแล้วนะฮะไม่อยากจะ ออกจากห้องโดยสารเลยนะฮะแอร์เย็นจิ๊บเลยนะฮะเอาส่องกันไปเลยฮะเครื่องยนต์แห้งๆเหมือนกันนะครับ เป็นตัวท็อปแล้วนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเคยครับซื้อสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะหอบหิ้วเงินสดมาสู่ขอได้แล้วครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มาดูรถก่อนมาชมรถก่อนครับนะไม่สวยไม่ต้องเอาไปนะฮะถ้าสวยก็ขับรถออกไปได้เลยนะครับรถสวยแน่นอนครับที่นี่ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กว่ากิโลเองนะครับ รถคันนี้นะครับก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะ เฉลี่ยวิ่งวันวันละสี่สิบโลวิ่งน้อยนะฮะวิ่งน้อยนะฮะเปรียบเทียบตามปีวิ่งโคตรน้อยเลยนะฮะน้อยมากนะครับซื้อสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใครจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนนะครับติดต่อเจนจัดให้เหมือนเดิมนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ แต่ถ้าใครคิดว่าราคาสองคันนี้หกแปดแปด ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ไหวนะครับหรือว่าเงินเดือนผ่อนไม่ไหวอ่าเราก็มีตัว save cost มาเหมือนกันนะครับนี่ครับกับเจ้า Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที เหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ จี ที เหมือนกันแต่คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับปี สิบห้า ราคาต่างกัน ต่างกันประมาณ สองแสน นะฮะคันนี้ เอาเร็วเลยนะฮะเหลือแค่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ห้าแสนแปดหมื่น บาทได้สีน้ำตาลเงาแวบทั้งลำเลยรอบคันเลยครับ รถคันนี้เป็น Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมด้วยนะฮะ นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นตัว จี ที ตัวท็อปเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ปีเขาต่ำกว่านะครับยอดจัดก็จะตกลงมาเนี่ยพับเบาะเนี่ยคันนี้ฮะ มีของนะฮะวางได้เลยนะฮะ กว้างมากครับปาเจโร่นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเหมือนเดิมนะฮะคันนี้แอร์เย็นนะฮะโอ้โห ดูฮะส่องเลยฮะน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับนะฮะ สันหลังซ้ายสันหลังขวาเดิมหมดนะครับเรียงรายด้วยเม็ดอาร์ตกว้างมาก ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทได้ Mitsubishi Pajero ปี สองพันสิบห้า คันนี้ใช้นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลนะฮะนะฮะเป็นตัวเดียวกับสองคันที่ รีวิวไปเมื่อกี้นะครับแต่ปีเขาต่ำกว่านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันนะครับ โอ้ยใครได้ไปก็คุ้มนะฮะห้าแปดแปดเท่านั้นนะครับ ปีสองพันสิบห้านะครับ จัดไฟแนนซ์ก็เช่นเคยครับเครดิตดีฟรีดาวน์ซื้อสดไม่เสีย VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับกับราคา ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ใครได้คันนี้ไปก็คุ้มเหมือนกันนะฮะราคาถูกกับสองคันนั้น สองแสน แต่ปีเขาต่ำไมล์เขาเยอะกว่านะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับอยากได้ไมล์น้อยอยากได้ปีสูงยอดจัดเยอะๆก็ต้องไปสองคันนั้นนะครับ โอ้โห ปึ๊บสักครู่นะครับ ส่องกันเลยฮะส่องกันเลยนะครับดูเลยฮะเครื่องยนต์นิ่งมากนะฮะเป็นดีเซลนะครับ common rail ดี ไอ ดี นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ MIVEC แล้วนะครับเครื่องยนต์ MIVEC ก็จะเป็น รถ สปอร์ตนะครับขับขี่โดยที่เครื่องยนต์เป็นอยู่ต้นๆ ของโลกด้วยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ MIVEC นะครับพวกทำรถแข่งนะครับกับเจ้า Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองฮะ เก้าพัน กว่าบาทเครดิตดีนะฮะ เก้าพัน กว่าบาทนะครับเจ็ดปี เก้าพันแปดร้อย นะครับหกปี หมื่น นะฮะห้าปี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสี่ปี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับแต่อันนี้ต้องเป็นลูกค้าที่เครดิตดีนะครับส่วนที่เครดิตไม่ดีมันก็แตกแตกต่างกันส่งมากกว่าหลักร้อยนั่นเองครับถ้าใครพะวงหรือไม่มั่นใจอะไรนะครับติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ นะครับกับราคาแค่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบห้า นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวไลฟ์สดครั้งต่อไปนะครับจะไปดูกันว่าเป็นรถอะไรนะครับขอบคุณที่เชื่อใจไว้ใจมั่นใจและรักกันวันนี้สวัสดีครับ